Lower to the ground and it's now you see. You spent your whole life taking the best of me. Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear?
เดี๋ยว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 ให้พร้อมตอนที่ขึ้นหน้ารูปใส่ชุดก่อน
ไปเลย
เดี๋ยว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 เอาเริ่ม
ไหนวะ
เริ่มดิ
แล้วผมกับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับรายการ Gzen ที วี กับเกม GTA Online ครับในภารกิจ เอช สอง นะครับในภารกิจที่มีชื่อว่า Prison Break แผนลับแหกคุกนรก อ่าโอเค
part ที่สามครับผม
นี่ก็ เออเออ part สามใช่ปะ สามหรือสองไม่รู้ เดี๋ยวมีคนขโมยรถ
เฮ้ยเฮ้ยคนเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไงอ่ะ
มันเกิน
เฮ้ยเตะให้มันไปฝั่งนู้นได้ปะ ไอ้นี่มันทำคนเดียวไม่ได้แน่
เย้ Gzen ที วี and me วองทีมวองทีม วองทีม
เออ เออบอกมันไปบอกมันไปบอกฝรั่งมันไปฮะ
อิด
มันยอมไหม เนี่ย ready ไปเลยกันไม่รอแล้วโอเคภารกิจที่สามแล้ว แม่งไปกันสำตำรวจ ไหนมัน ready ไม่ได้เหรอเฮ้ยมันเริ่มไม่ได้เหรอหรือว่าไงเนี่ย
เออให้มันย้ายทีแป๊บนึง
โอเคย้ายแล้วเออนั่นแหละบอกมันอย่าเยอะอย่าเยอะ
เออ เออ
โอเคครับเราจะปลอมตัวเป็นตำรวจกันนะฮะสำหรับ part นี้ภารกิจนี้เนี่ยฮะ
มียศพร้อมตาพร้อมเนี่ย
เออ นี่โอเค
เออได้สักที
ยังได้อย่างนี้สิ
มือยังแดงเลยดูดิ ไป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 วันนี้เป็นตำรวจเก๊กันดีกว่า
ไป ไปเป็นตำรวจเก๊กันเถอะ Come on dudes ไป Come on boy
ชิบหายขับมอเตอร์ไซค์มา
ฮะอ้าว
อ๋อไม่ใช่อยู่นู่นล้อเล่น
อ้าวไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเค
คุณรู้ว่ามี
ก็จะไม่มีคุรุมะให้นั่งซะแล้ว
Two teams, split up and hit your objectives.
<coughs> โอ้ยช่วงนี้มันเป็น หวัดอยู่
I'm setting up a healthy atmosphere of competitiveness.
ไงเรียกเรียกตำรวจ อีก
Use that.
ใช่ไหม
มาเรียกตำรวจเลยล่อตีนเลยฮะ
Station team,
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนไปไกลก่อน
แป้งแป้งแป้ง
transit schedule.
ฮะ
You've got the right uniforms, but they'll be no good to you if you turn up on foot or in civilian
ปิดเป็น นะ
<coughs>
transportation. Get a hold of a cop car using any means necessary. Then you can go to the station, and I shouldn't need to say this,
ต้องประหยัดกระสุนปืนไว้หน่อย
don't get yourselves killed.
แป้งแป้ง
เออ
โอเคตำรวจมาแล้วเร็วพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วเร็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 ว รีบไปหาตำรวจเร็ว
ต้องหาตำรวจที่ใกล้ที่สุด
มา
ไอ้แดงน้ำเงินตรงนั้นน่าจะเป็นสถานีตำรวจนะ มาดิที่อยากให้มาไม่ยอมมาเอามาแล้ว
อ่ะคุณตำรวจแม่งมาแล้ว
เล็งดีๆนะเล็งหัวนะเว้ย
ก็เดี๋ยวว่าจะแบบแบบไม่ยิงตำรวจดีไหมดาวจะได้แค่ดาวเดียวจะหนีง่ายๆหรือหรือยังไงดี
ใช่สินะ เอายิงดิ
เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งยิงให้ตำรวจลงมาให้ตำรวจลงมา เดี๋ยวดาวขึ้นเยอะกว่านี้
จะลงไหมแค่นั้นแหละ
จอดเฉยๆเดี๋ยวมันลงมาเอง จอดเฉยๆเอายิงโอ้โหสามดาวพ้นเลยแหมใจร้อนนะเราอะเออไม่เป็นไรมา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 
งั้นยิงเลยดีกว่า หัวหัวหัว เฮ้ยไปเร็ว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 ตำรวจมาเต็มเลย
ไปไปไป
ไปขับไปขับขับขับไปขับไปขับ
ขับอยู่เนี่ย ไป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 
โอ้ตบเพียบเลย ไปชิว
ไปมาสามดาวมาเต็มเลยฮะ
You got a car? Okay, make sure no one's following you.
บอกก่อน
You can't turn up at the station while you're wanted by the police.
ไม่เป็นไรฮะ สามดาวสามดาววะ
Unless you're turning yourself in, that is.
ภารกิจมันต้องมีความเสี่ยงใช่ไหม
เออต้องเสี่ยงกันหน่อย
เออมันต้องเสี่ยงหน่อยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวหาที่เงียบๆโอ้ยฮออี
อ๋อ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 
ไปเอ้ย เจอฮอด้วยโอ้ยใครมาขับ
อย่างนี้ก็ชนอีก
ยิงแม่งเลย
ไป
ทางไหนดีวะ
เฮ้ยข้างหน้า ซ้าย
ข้างหน้าก็โดนดักอะ
ซ้าย
โอ้ย เนี่ยสามดาวมันหนียากอย่างเงี้ย
ขึ้น ขับขับลัดไปเลยลัดไปเลย
แต่ยังไงก็โดนจับได้แล้ว
ยอมหนียอมหนีทางที่มีฮอแล้วกัน แล้วขับไปเรื่อยๆ หาลือ
เออหาลืมอยู่
คุณมาทิ้งไว้อย่างเงี้ย โอ้โหข้างหน้ามีข้างหน้าข้างหน้า
โดนเดอะคอปเอ้ย
ถอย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 ไปซ้าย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 
ครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายแล้ว
แล้วก็ยาวๆไป
ยาวไปยาวไป
อย่ามีนะ โอ้ข้างหน้าดัก
โอ้ยโอ้โห
เลี้ยวขวา
เนี่ยความยากของสามดาวฮะ
เลี้ยวเลี้ยวขวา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  ขวา ขวาและซ้าย อันดูเอาเลยว่าทางไหนไม่มีไม่มีตำรวจหรือตำรวจไม่น่าจะมี
เออ ข้างหน้าก็ยังมีอีกวะ
มันก็ต้องหนีเรื่อยๆแหละ จะลองหาวิธีดูแล้วกัน
โอเค
นี่แหละอย่างนี้แหละขับต่อไป
เฮ้ยข้างหน้ามีกระทะ
ข้างหน้าเฮ้ย
หาที่เงียบๆอยู่กัน
ขับอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวดาวก็หาย อย่าให้ชนสีฟ้าโอ้โหซ้ายซ้าย ชิบหายเพื่อนตาย
เอ้า โอ้โหเล่นมาแทบตาย
จังไรมาก
โอ้
ใส่ชุดเกราะมาปะเนี่ย รีสตาร์ทใหม่เลย
โอ้ยเล่นมาแทบตายเฟลได้ไง
ก็รีสตาร์ทกันต่อไป เวน success เวน success เวนเนี่ย success เซ็งแล้วเมื่อไหร่จะผ่านแค่เนี้ยเออ
อืม
เออ ให้มันลองมาทำอันนี้ดูแล้วจะรู้ว่ามันยากแค่ไหนใช่ไหม ตัดสินกันให้ดี อืมดาวมาดี เออสองคนนี้เริ่มคุยกันเองแล้ว
คุยกันเองว่าอะไรบ้างอะ
ไม่รู้อะ มันบอกว่าให้ให้กูขับเองอะไรประมาณเนี้ย
โอเค โอ้ยไม่ผ่านสักทีเว้ย
ถอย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 
เฮ้ย ไม่ยิงไงเราไม่ยิงไงเรา ลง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 
ไปยัง ขับเลยขับเลย
ไป
ปิดวอ
ปิดแล้ว
จุดจุดไหนจำได้ไหมจุดไหนจำได้ไหม
ช่วย mark ให้ทีดิ ไอ้ตรงแถวร้านแปะไอ้ตรงบ้านซีเจอะ
จะลืมนะ อยู่ด้านล่างไงใช่ไหมเออ
เออ
ไม่รู้อะ
ประมาณตรงนั้นแหละ
มากๆไปงั้นแหละเออ
โอเค mark ไป
เขาลองเลย เฮ้ยทางรถไฟนี่ไงทางรถไฟเออ ทางรถไฟแถวๆนี้แหละ
แถวนี้เหรอ
เมื่อกี้ทางรถไฟเห็นไหม เมื่อกี้หันหลังไปหันหลัง
เดี๋ยวไปกลับรถก่อน แน่แน่
ไม่ทันแล้วเลยมาแล้ว
โอเคจอดตรงนี้ก่อน
เอา มันอยู่ที่ตำรวจแล้ว
อุ้ยผ่านแล้วโอเค
เฮ้ยดาวหายไอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้โหเราไม่ผ่านไว ไปเลยไปเลย ขับเลยไม่สนใจ
เอา
ตั้งแต่เล่นมานี่รู้สึกว่าเพิ่งเข้าโรงพักครั้งที่สองเองใช่ไหม
อืมฮึ
ใช่ไหม
เออใช่ มา
ที่จริงถ้าที่ลองเล่นในไอ้สองฝั่งสองคนนู้นดูนะมันง่ายนะมันง่ายกว่าตรงนี้อีกอะ
จริงเหรอ หรือมันแกล้งตายเพื่อกวนประสาทเราวะ
จริง ไม่รู้สิ เราอุตส่าห์เล่นดีๆทั้งที จอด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 
โอเคเก็บปืน ไป เดี๋ยวไปตำรวจหน้าใหม่ฮะมาทำงานใหม่ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับแม่กินอะไรกันอยู่ครับอืมดื่มน้ำ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ
โอเค
ไอ้นี่รีบจ้า
ขโมยละ อืม
อ้าวเสร็จแล้ว
ชึบ โอเค
โอ้โห
ขโมยมาแล้ว
เดี๋ยวขอขอขอเนียนนิดนึงขอเนียนนิดนึง ขอเนียนก่อน
เนียนไปเลย
หิว
กดน้ำกินสักหน่อย เออทำเนียนครับกดน้ำกิน ดื่มสไปซ์
มาคนละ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 กระป๋อง
โอเค มา อืมดื่มสไปซ์วันละนิดจิตแจ่มใส
ชิบหายแล้ว
เอ้า เอ้ยอะไรวะ
โดนจับได้
เอ้าเวทไม่น่าเลย
นี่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 
นี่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 เฮ้ยจะตายแล้ววะ จะตายแล้วช่วยด้วย
เร็วเร็วขึ้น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 
กินนมก่อนกินนมขับไปขับไปเร็วจะกินนม
อุ้ยเกือบตาย
โอ้ยเกือบตาย กินนมกินนม
จังไรมากเลยไปทำอะไรให้มัน
กินนมดิเฮ้ยกินดิ กินกินโอเค โอ้ย สองดาวหนีง่ายอ่ะ
เกือบตายเมื่อกี้
สองดาวหนีง่าย
แล้วมันก็ตาย เพื่อนตาย
เอา
จังไรมากเลย
อีตัวเดิมอีกแล้วเหรอวะ
เออ what the fuck what the fuck Oh my god อุตส่าห์
โอ้ฝั่งนู้นแม่งโคตรนูบเลย เวลเจ็ดสิบสักเปล่า
เราว่าพวกเรานูบแล้วนะใช่ไหมมีนูบกว่าอีกใช่ไหม หรือว่ามันไม่ได้เอาชุดเกราะมาเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ โอ้ยเซ็ง เดี๋ยวพยายามมาร์กก่อนแล้วกัน <coughs> โอเคมา มาดาวขึ้นแล้ว
สองคัน
สองคันเหรอ
Transportation. Get a hold of a cop car using any means necessary. Then you can go to the station, and I shouldn't need to say this.
โอ้
ก่อนที่คันที่สองจะมาเร็วๆ
Don't get yourselves killed.
ยิงดิตายดิเฮ้ย
โอ้ตายยากยิงตู้ก่อนยิงตู้ก่อนตายเร็วเร็วเร็วลงมาลงมา
โอเค เร็ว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 
ขับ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 
เร็วเร็วเร็ว
ลง
You got a car? Okay, make sure no one's following you.
วะ
You can't turn up at the station while you're wanted by the police. Unless you're turning yourself in, that is. Lose the cops.
มีคอด้วย
วะแถวนี้ป่ะ เฮ้ยโอเคจอดจอดจอด
อืม ขับไปก่อนขับไปก่อน ขับไปก่อนเพื่อความชัวร์
ไม่น่าชัวร์แล้วมีอะไรดักอยู่ข้างหน้า โอ้ the fuck ฮอ
ไม่ชัวร์ด้านหลัง
เดี๋ยว ต้องตามหาท่อที่หายไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใช่แถวนี้ป่ะช่วยดูทีดิ
ตอนนี้มันที่ที่กู้รถนี่ว่า
นี่ไงทางรถไฟ
เอ้ยนี่ไงทาง ไปทางทางรถไฟนั่นนั่นนั่นด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังเหรอ
ด้านหลัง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  กลับหลังไปรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
อ๋อนั่นไง เฮ้ยเฮ้ย
รถไฟมารถไฟมาเร็วรถไฟมา
โอเค
อย่าสวนทางมาก็พอใช่ไหม
อ่าฮะ
เออโอ้โห ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆประมาณนี้คงได้
เอา อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ทางไม่
ไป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 เรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ใช่ลงคูน้ำแล้วนะ
ๆนี่ไม่ใช่ทาง โอ้ข้างล่างจะลงได้ไงข้างล่างมีอยู่อะ
เออทางตำรวจโอเคจอด
เฮ้ยแถวแถวเนี้ยไปตามทางรถไฟเรื่อยๆ
จอดละ
ฮอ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  เฮ้ยคนหลบในนี้เฮ้ยที่มาเลสเตอร์ คุณคุณไม่แถวเนี้ย
โอ้ ฮะ
คุณโอ้คุณคุณไม่แถวเนี้ย
คุณไม่ไม่รู้ที่รู้ขอหลบก่อนฮอจะเจอไหมเนี่ยเอ้าฮอยังเจอว่ะ
ที่ทำงานเลสเตอร์ ไม่พ้นไม่พ้น ไม่พ้น ภาวนาให้สองคนนั้นอย่าอย่าเพิ่งตาย หลบในอุโมงค์นี่จะรอดไหมแค่นั้นแหละเออ
เอ้ยหลบในนี้แหละ
นี้แหละ
นี่แหละโอเค รอ
คอก็ไม่เห็นแล้ววะงานเนี้ย
อืมอยู่ใต้อุโมงค์นี้จะเห็นได้ไง ดูไอ้สองตัวนั้นเป็นไงบ้างวะ
ยังโอเคอยู่
เห็นไหมฮอก็ไม่เห็นโอเคผ่านแล้วฮอไม่เห็นนะ
ยังขับรถอยู่ยังขับรถอยู่
รอครับรอยาวๆโอเค
เออไป
จับอุโมงค์นี้ไว้นะเอาสวัสดีครับคุณตำรวจมาจับใครครับสวัสดีครับแหม
โหรอด
แล้วผมคนดีครับคุณตำรวจผมคนดีฮะ อ๋อเราก็ตำรวจเหมือนกันนี่หว่าลืมไปเออเราก็ตำรวจเหมือนกันเออ
นำ
ตำรวจเกย์ซะด้วยแหม
ปืนก่อน
เก็บปืน
ไอ้สองนนท์อยู่อีกฟากหนึ่ง
เออขอไหลให้มันตายแล้วกัน
ดูเห็นไหมไอ้สองคนนั้นเนี่ย
ใช่มันจะเป็นภาระเราเยอะแล้วแหละ
มัน ทำเราเล่นสักสายสิบกว่ารอบอ่ะ ปืนใช่ไหม อย่าทำตัวมีพิรุธอีกรอบสอง
อืม
เมื่อกี้เราจะตายอยู่แล้ว
โอเคไม่ต้องไม่ต้องไอ้นั่นนะไม่ต้องดื่มน้ำแล้วนะเฮ้ยไม่ต้องทำเนียนแล้วโอ้ลืมเก็บปืน
ดื่มน้ำแล้วโคตรมีพิรุธเลย
โอเค
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับแหม
ใครจะรักอ่ะอย่าวิ่ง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 
อย่าอย่าวิ่งกัน
ไปไปรักเอกสารไป
โอเค ไปค่อยๆเดินนะ
ไปเดินไป
ขโมยละ โอเค
เร็วๆมา
นี่ครับ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไปไปเดินไปทำเนียน
ช้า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 
โอเค ไปขึ้นรถ
ขับเลยขับเลย เป้าหมายสุดท้าย
โอเค รอบนี้ขอให้ผ่านเถอะ
ขอร้องใช่ไหม ขอร้อง จะเปลี่ยนไอ้สองตัวนี้แล้วพาพาไปตลอดเลย อย่าไปทำอะไรอย่าไปชนคนก็พอขับดีๆขับดี
เฮ้ยขับดีๆไม่ซิ่งนะ โอเคกด R แล้วทักษะการขับรถด้วยฮะ
ๆอืม เร็วนี่เร็ว้
โอ
โอ้ยโอ้โหโดนฟักยูใส่
<laughs> ไปปล่อยไปฮะ
ไปไปไป
ถึงแล้ว
โอ้โหมีโกดัง ในที่สุด สีเหลืองเอ้ยเร็วเร็ว
โอเค เราเสร็จแล้วล่ะเหลือแต่ฝั่งนู้นน่ะ ใช่ไหม
เออ อ๋อเฮ้ยทำลายหลักฐานทำลายรถทำลายรถทำลายรถเร็ว
ฮะ เอาเหรอ
เก็บเก็บน้ำมันเก็บน้ำมันเก็บน้ำมัน
เก็บ
เก็บน้ำมันเก็บกดอี เก็บน้ำมัน
กด E เหรอ
ทำลายหลักฐาน เออมาเอารถกันดีกว่า
เผาเลยฮะ
ทำลายหลักฐาน จุดชนวนจุดชนวนจุดชนวน จุดชนวนแล้ว กดแล้วก็ก็กดยิงปืนใส่ พอยังพอยัง
โอเค พอแล้วพอแล้วผมมาเอามา เร็ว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 
ยิง
ฟิว นั่นแหละ ไปครับ
เฮ้ยถอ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 ย
บึ้ม บึ้มดิ
บึ้มดิบึ้มดิบึ้มบึ้มดิ
บึ้มดิเฮ้ย
บึ้ม บึ้มดิ
นั่นแหละ
เออ
เรียบร้อยเอา ไปขึ้นรถคันนี้กัน
เฮ้ย
มาเร็วขึ้นมาเร็ว
เอาคันนี้เหรอ
เออเออ นั่นแหละ เปิดประทุนหน่อย
ผ่านสักทีได้สองคนนั้นเนี่ย
เปิดประทุนดิเอาไม่เปิดอ่ะอ๋อนี่ไงเปิดให้แล้ว
เอาเปิดแล้วกดค้างไว้กดค้างไว้ จะเปิดให้กดค้างไว้
ไหน
จะผ่าหวังว่าคงจะผ่านสักทีนะ
ไหนช่างแม่งไม่ต้องเปิดแล้ว
นี่อัดคลิปอยู่ยังอัดคลิปอยู่เรื่อยๆใช่ไหมใช่ไหม
อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่ เห็นว่าคงจะผ่านแล้วนะ อืมเป็นอะไรที่มันมากเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับไปตามเป้าหมาย อืม โอ้ใกล้ถึงแล้วผมว่าคงจะไม่เฟลแล้วนะรอบนี้ อย่างที่เฟลมาสิบกว่ารอบได้มั้ง
ไอ้ตอนนั้นก็หนีไปเรื่อยๆภาวนาอย่าเพิ่งตาย ขอแค่นี้ บ้านเร็วๆ เฮ้ยผิดด้านเปล่ะ
ให้ไปทางไหนวะ
เฮ้ยหรือว่าเราต้องเข้าบ้าน
นี่เหรอ
เดี๋ยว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 
นั่นแหละ
เออทางนี้ก็ได้เว้ย
<coughs> อืม
เออสักที
เฮ้ย ผ่านแล้วนะ เย้ได้สัญญาณมาแล้ว
สักที เออ
นี่ผ่านแล้ว โอ้ย
เอ้ยแทบตาย
Good work on the schedule, but now you've got to wait till the team on the
โอเค
ไอ้สองคนนั้น
สองตัวนั้น
it. Make yourselves useful or make yourselves
โอ้ยสองตัวนั้นจะรอดนะ
เฮ้ย ระหว่างนี้ก็ มา ระหว่างนี้ก็
ดื่มก่อนนะ
เออ
<laughs> ดื่ม
จอกนึง
ดูนี่ก่อนดูดบ้องเพื่อสุขภาพก่อน ไปเพื่อสุขภาพ อ่า
ไม่รู้มันต้องให้ไปช่วยหรือเปล่า
ตอนนี้มือไม่ติดบั๊กแล้วเว้ย ไงต่อนี่มันได้ทำอะไรต่อ
ไอ้สองตัวนั้นเป็นไงบ้างวะ
เฮล
ดูไอ้สองตัวนั้นน่ะ เฮ้ยตามเป้าหมายไปไปไป
เฮ้ย
มันมีภารกิจอยู่เร็ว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 
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดบ้องอยู่
มันมีภารกิจอยู่เร็ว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 ้
โอ โอเค
ไม่ต้องดูแล้วออกมาให้หมด
ไปไปไปออกออกออก โอเค
ภารกิจนี้มันช่างยากเย็นซะเหลือเกิน เอารถไหนดี
เดี๋ยวมาหน้าคอนโดแล้ว เขียวมาเลยทีเดียว เขียวมาเลย
เอาเอาคุณลุงมาก่อนเร็วเร็วเร็วไปแล้วไปจุดสีเหลือง
โอเคเอ้า ตาย
เฮ้ยผ่านสักที
เอาผ่านเหรออุ้ย setup ผ่าน
ผ่านแล้วเย้
โอ้ โอเคโอเคยกแพลตินัมให้พวกมึงเลย <laughs> โกแพลตินัมยกให้พวกมึงเลยเว้ย แหม กว่าจะผ่าน
กูทำแทบตายเออ
เออ
เออ
โอ
รางวัลความพยายาม
้ย
เออ
ผ่านแล้ว
โคตรคุ้มเลยตานี้
โอ้ยผ่านแล้วโอเคจะตัดคลิปตัดคลิปเลยโอเคนะครับลาไปก่อนครับผมในที่สุดภารกิจก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตัดก่อนเดี๋ยวดู
ตัดคลิปแล้วใช่ไหม
cutscene ได้เผื่อมี cutscene เท่ๆอะไรเงี้ยเออ แม่งแล้วกว่าจะผ่าน นี่นั่งชิวๆฮะ
โหยืนนั่งเทนอยู่ดูดิ
เออ
ตัดเลยตัดเลย
ไหน Watch ที วี ได้เหรอ ไหนกดตัวไหนเปิดอ่ะ
ดูได้ดูได้ กด E ดิ
อ๋อ โอ้มีการ์ตูนให้ดูด้วย
โอ้โห
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่เอาช่องนี้ไม่เอาเปลี่ยน
เฮ้ยกล้องวงจรปิด
เอาเฮ้ยปิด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 
พอพอพอ ปิดปิดปิดละขี้เกียจดูแล้ว
ปิดเถอะ ตัดคลิปยังตัดคลิปยัง
โอเคครับผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ภารกิจ